สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นญี่ปุ่นนะจากประเทศญี่ปุ่นนะของวันที่ยี่สิบนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับหุ้นญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับสองคลิปสองรอบนะครับนิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับรอบนี้ก็เก้าโมงครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะรอบแรกหลุดรอบที่สองก็ติดธุระติดงานไปทำบุญมานะครับ ช่วงเช้าไปทำบุญแล้วก็กลับมาช่วงเที่ยงนะครับก็รีบๆไม่ทันเลยประมาณนี้ ถ้าทันก็เข้าตัวรองอ่ะประมาณนั้นไม่ได้เข้าตัวเน้นนะครับอ่าครับก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยวันนี้เอาคืนนะครับอ่าเอาคืนนะขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะมาบนมาล่างเลยนะครับขอให้ทุกท่าน มีเงินใช้เยอะๆนะครับมากมายนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับอืมประมาณนี้นะครับ มีอะไรนะครับ วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิเช้าเด่นนะครับแปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์เน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับขอแปดเป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับอ่ามีอะไรบ้างมาดูสิ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ หกเก้า หกศูนย์นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับอ่าตามนี้นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับเน้นที่สี่กับห้านะอ่าสี่กับห้าเป็นหลักนะครับ อ่ามาดูใกล้ๆหน่อยครับตามนี้นะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับขอเน้นที่เก้านะ ส่วนศูนย์ใครชอบก็จัดไปนะครับขอฟันธงที่เก้าแล้วกันนะครับตามนี้นะครับเน้นที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้าเป็นหลักนะ พูดง่ายๆว่าสี่กับห้าก็เด่นนะครับเหมือนกันนะครับ ฟันธงที่เก้าก็รูดรูดกับวิ่งที่เก้านะข้าวรูดกับวิ่งที่เก้านะครับตามนี้นะครับ ส่วนอีกตัวก็สี่กับห้านะก็เด่นเหมือนกันนะครับ สี่กับห้านะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบอ่า เกิดมันคู่กันมาก็จะคู่กันตรงนี้นะครับเนี่ย สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับเด่นพอๆกันนะอ่าตามนี้นะครับเด่นพอๆกันเลยนะครับ อ่านิเคอิเช้าเก้าโมงครึ่งก็มีเท่านี้นะครับอ่าจดเอาเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮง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  ลองท้องไว้ก่อนนะครับ รับแต่สิ่งดีๆนะครับเงินเงินเงินเท่านั้นนะครับถึงจะบันดาลให้เรามีความสุขได้ครับครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับอ่าครับมาดูกัน พบกันใหม่นะครับรอบบ่ายนะอ่าสำหรับรอบเช้าก็มีตามนี้ก็แล้วกันครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ